เป็นโควิดค่ะวันนี้
ใครเป็นโควิด
อ้าว <laughs> คุณแม่กลัวแล้ว
มิวตกใจ
หมายถึงว่า
นะคะ
มิวตกใจ
ไม่ มิวตกใจมิวแบบ
สามารถสมัยนี้เราสามารถบอกได้เลยเหรออะไรเงี้ย
เอ อ
นั่นน่ะสิอ๋อ
ซึ่งทุกคนเป็นหมด
ว้าย
เอามาเข้าเรื่อง
<laughs> เพราะไม่เจอมา
เราจะเป็น
ใหม่ก่อนนะ
นาน
โอเค
3 2 1อ่ะอวยพรคอลเลคชันนี้นิดนึงคุณมิวขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สำหรับPIPATCHARAนะคะคอลเลคชันนี้นะคะ Aqua-R-US นะคะก็เป็นคอลเลคชันที่คุณเพชรนะคะดีไซเนอร์นะคะได้นำพวกแหอวน
เออ อ่า
มาทำเป็นเนี่ยเป็นพวกแบบเกล็ดๆอันเนี้ย
ค่ะ
ค่ะก็เป็นการ เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นนวัตกรรมใหม่ของแบรนด์เขาอะเนาะในการปกติเขาจะทำจากฝาขวดพลาสติกใช่ไหมคะแต่นี้ก็เขาก็เห็นมองเห็นถึงแบบว่าแหอวนที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วแล้วพวกนี้มันเป็นเหมือนเป็น
อืม ค่ะ
PVC มันน่าจะสามารถเอามาทำอะไรกับแบรนด์เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
มองเห็นถึงตรงนี้เขาก็เลยได้นำมา
อืม
พัฒนาเป็นคอลเลกชันนี้
ส่วนตัวเราชอบอะไรในแบรนด์PIPATCHARAบ้างคะ
อ๋อ จริงๆแล้วมิวเพิ่งเคยได้ใส่ชุดพิพัชราครั้งแรกนะที่เป็นแบบคอลเลกชันแบบเป็นแบบอันเนี้ยรู้สึกโอ้มันสวยแฮะแล้วมันแบบมันเหมือน
อืม
ทุกชุดนะคะเขาต้อง fitting เพื่อให้มันเข้ากับคนคนนั้นเลย
บอดี้เออ
แล้วด้วยแบบความที่มันเหมือนต่อกันอะมันก็จะพอดีล็อกกับ
อ่าทรวดทรง
silhouette เราใช่ค่ะ
เออ
คุณแม่
อืม
คือก็ไม่
ก็ชอบ
fitting แล้วก็ปรับ อย่าเอาตรงนี้ขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเหมือนต่อแบบเหมือนต่อจิ๊กซอว์อย่างเงี้ย
เออ
มันสนุกดีแฮะ
ลำบากไหมใส่ชุดยากไหมพี่มิว
สำหรับ ไม่ยากตอนแรกมันก็เอ๊ะแล้วว่าจะใส่ที่บ้านเองยังไงคะ
อืม เออ
<laughs> มันก็สงสัยใช่ไหมว่ามันจะต้องเหมือนแบบต่อ
อืม
แต่ว่ามันใส่ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าเขาก็คิดมาแล้วมันจะต้องแบบมีตะขอให้เราใส่เองที่บ้านได้
อ่า
ซึ่งง่ายแล้วก็ชอบ
ใส่สบาย
ด้วย
อืม
เนาะ
ใส่สบาย
เย็นสบาย
ใส่สบายหลายคนถามว่าแบบใส่สบายใช่ไหมมิว
เย็นสบาย
ใส่สบายค่ะเพราะว่าโปร่งๆดี
เออ
<laughs> เหมือนใส่แขนอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ฝาก ฝากคนที่แบบ
ค่ะก็ฝาก
ใส่อ้วน
คอลเลกชันนี้ด้วยนะคะของPIPATCHARAนะคะ Aqua-R-US ค่ะ
อ่าอ่ะมาที่เรื่องของเราบ้าง
มาที่ของเราบ้าง
แม่สาวเรา
ใช่แม่สาวเราข่าวดีแล้ว
อุ้มท้องมา
คุณแมท
อ๋อใช่พี่แมทใช่ค่ะก็ จริงๆแอบเป็นคนแบบ แรกๆเลยแหละที่ได้รับรู้
ที่รู้
<laughs> ใช่เพราะว่าพี่แมทเขาก็มีเพื่อนที่มีลูกน้อยอะนะคะก็
อืม
นึกถึงเราขึ้นมาก็เลยแบบโทรมาระบาย
อ่า
<laughs> มาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยแหละว่าแบบจะทำยังไงดี
คือมันเป็น plan ของแมทเขาอยู่แล้วด้วยไหมมิวอืม
ใช่ใช่ พี่แมทเป็นคนรักเด็กมากค่ะแล้วก็เป็นแฟนของเขา
เออ ที่
ตอนที่เขาโทรมาปรึกษานี่เขาปรึกษาเรื่องอะไรแบบอยาก
อืม เรื่องอะไรเรื่องภาวะอารมณ์หรืออะไร
ภาวะอารมณ์หรือว่าแบบอยากมีลูกต้องทำยังไงอะไรแบบนี้
เขาก็เหมือนเขาตื่นเต้นมากๆอะค่ะกับสิ่งใหม่อันนี้แล้วก็เขาก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงไม่รู้จะบอกคนรอบข้างแบบกับ
ครอบครัว
กับครอบครัวรู้อยู่แล้วแหละแล้วกับหมายถึงว่าแบบกับ เพื่อนๆกับทุกคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีโทร
อืม
อืม
มาปรึกษา หรือว่าเรื่องของแบบ เขาก็จะมีเรื่องแพ้ท้องอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยก็เดี๋ยวลองไปถามเขาดู
เออ
ซึ่งเขาก็แบบโทรมาถามเราว่าเราเคยมี
อาการแบบนี้ไหม
แพ้ท้องไหม
อาการแบบนี้บ้างไหม
จริงๆเรื่องที่แมทเขา
จะทำยังไง
concern สุดกับการตั้งครรภ์ครั้งเนี้ยเขามีอะไรบ้างที่เขาแบบ concern มากๆก็ต้องคุยกับเราตลอด
เขาดูไม่ได้ concern อะไรนะคะ
เออ
เขาไม่ได้ concern อะไรนะไม่ว่าเขาน่าจะแค่ตื่นเต้นกับ
ครั้งแรก
ใช่กับสิ่งที่อยู่ในท้องเขามากกว่าตอนนี้เขาแข็งแรงดีแล้วนะเห็นออกกำลังกายอะไรแบบ
อืม เออ อืม
เพราะอย่างคุณแม่แมทลงภาพคือแพ้ท้องหนักเลยเหมือนกันภาวะอารมณ์ก็คือแบบ
อืม
ใช่
สวิงสุด
ใช่ค่ะเขาก็เหมือน เขาแพ้หนักอะค่ะช่วงแรกเหมือนน่าจะแบบว่าออกจากบ้านไม่ค่อยไหวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีแนะนำอะไรไปไหมคะมิว
เออมีแนะนำยังไงบ้าง
มิวตอนนั้นมิวไม่แพ้ท้องอะตอนนั้นมิวก็ถือว่าโชคดีที่เราไม่ได้แพ้ท้องแต่สำหรับพี่แมทก็
อืม อืม
มิวก็ มันก็โอ้ไม่รู้จะแนะนำไงนะมันแพ้ท้องก็คงแบบได้แค่แบบ
อืม
ให้กำลังใจ
พักผ่อน
เออ
เออ
ให้กำลังใจอยู่บ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝ้ากผู้ชายเอ้ยฝ้ากผู้หญิงปรึกษากันแล้วผู้ชายเขามีปรึกษากันไหมคะ
อ๋อไม่มี
ว่า จะเป็นว่าที่พ่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี
<chuckles>
ไม่มีค่ะ
อืม
มีส่งอะไรไปบำรุงเพื่อนไหมคะ
ยังเลยค่ะเราก็ไม่กล้าส่งนะมันก็คิดว่ามันก็น่าจะแบบกินวิตามินที่คุณหมอเขาแนะนำน่าจะดีกว่าใช่ค่ะในช่วง
คุณหมอแนะนำ เออ
อันนี้เราก็อย่างความตื่นเต้นนะคะแบบเพื่อนตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคะ
แรกๆเพื่อนตื่นเต้นมากเราก็ตื่นเต้นมาก
อ่า
อืม
เพื่อนนี่หมายถึงเราหรือว่าหมายถึงพี่แมท
เอาหมายถึงทั้งสองคน
<laughs> เราใช่ใช่เราตื่นเต้นมากตอนแรกพี่แมทเขา
อ่า
ไลน์มาก่อนมั้งคะ
อืม
ใช่เขาเทคมาหามาก่อนก็เลยโทรไปเลยเพราะว่าเห็นแล้วแบบ
อ่า
ขอโทรหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
มิวรู้มาสักแบบรู้ว่าเขาแบบมีการแบบอยากจะมีแบบ
อืม
นี่พยายามคือเรารู้ตั้งแต่ขั้นตอนความพยายามของเขาใช่ไหมในการที่จะมีลูก
ใช่ใช่ก็เลยเหมือนแบบแอบเชียร์ว่าอยากให้มาเร็วๆแบบเขาจะได้แบบสมหวังอะไรอย่างเงี้
อ่า
อื
ย
ม
เพื่อนๆ เตรียมของรับขวัญหรือยัง
อืม
แม่แม่แก๊งเฟอร์บี้
ตัวมิวเองอ่ะ ยังเลย
ยัง
<laughs> ตัวมิวยังเลยเพราะว่ามันน่าจะอีกสักพักค่ะเรา
อืม
ก็ยังไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่าจะมี baby shower อะไรกันไหมคะ
ใช่ค่ะก็ยังไม่รู้เลย คิดว่าน่าจะต้องนะถ้าพี่แมทเขาไหว
อืม
ใช่ก็ต้องรอดูแบบสถานการณ์คุณแม่อีกทีเพราะคุณแม่ก็ไม่รู้คุณแม่แบบตอนนั้นอาจจะหายแพ้ท้องแล้วก็อาจจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่รู้ว่าคุณแม่เขาจะเหนื่อยหรือเปล่าอะไรใด
ใช่ใช่ใช่
ตอนแมทเขาบอกเหมือนว่าอยากได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายคือได้คุยกันเรื่องนี้ไหมคะ
เหมือนน่าจะคุยแหละแต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
ๆอืม
แต่ต้องลองไปถามเขาดู <laughs> ไม่รู้ว่าเขามีบอกแบบคนอื่นหรือเปล่า
อืม
อย่างนี้มีทายๆไหมคะบอกว่าหลายคนจะบอกว่าแบบแพ้แบบ
ทายเพศ
อืม
นั้นแบบนี้อะไรเงี้ยจะแบบว่าลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย
มิวไม่ได้มุมตัวเองมิวไม่ได้ทายค่ะเพราะว่าทายทีไรก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ <laughs> เออใช่ก็เลยแบบว่าไม่ได้ทายค่ะ
อืม
เพราะบางคนต้องดูจากคุณแม่ค่ะว่าแบบเอ้ยเป็นลักษณะเป็นแบบนี้จะมีน้องเป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช คือเขาก็จะบอกว่าท้องแหลมท้องกลมอะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles>
แต่ด้วยตัวมิวเองอะมิวยังดูไม่ออกเลยแบบหมายถึงว่าเรามองท้องตัวเองตอนเราผู้ชายกับผู้หญิงอะ
อืม อืม
แล้วก็ ดูไม่ออกว่ามันกลมยังไงมันแหลมยังไง
เออ
แล้วก็ส่วนตัวมิวเองท้องแรกกับท้องสองก็คล้ายกันมากค่ะ
คล้ายกัน <laughs> ก็เดาไม่
เออ
ใช่
ออกเหมือนกัน
ใช่แบบบางคนบอกว่า ถ้าผู้ชายจะแบบหน้าแบบมีสิวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ของมิวก็ไม่มีมันก็เลยแบบ
เออ
แสดง
ไม่รู้
อาจจะแล้วแต่ฮอร์โมนอาจจะอะไรของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ว่าไม่ใช่ ใช้ไม่ได้กับทุกคน อ๋อ
เออทฤษฎีใช้ได้ไม่หมดเนาะ
ใช้ได้ไม่เหมือนกัน
ไม่หมดใช่เพราะว่าตัวแม่มันก็คล้ายกันมากเลยสองคนแบบหาข้อแตกต่างไม่ได้อะก็เลยว่า
อืม เดี๋ยว
เออ
ไม่สามารถ
อัปเดตลูกๆเราบ้างครับพี่มิวตอนนี้เป็นไงบ้าง
เดทลูกๆเราบ้างเหรอคะก็ ตอนนี้ก็ เสมือนเลี้ยงลูกแฝด <laughs> เพราะว่าหน้าเหมือนกันเหลือเกิน
แยกยากเลยเหรอพี่มิวตอนนี้
ก็ไม่คือบางทีเรามองเขาเล่นกันเองอ่ะมันก็เป็นเฟรมที่แบบ
ใกล้ๆเออ
หน้าเหมือนกันมากเลยแล้วก็มองแล้วมันก็เพลินดีค่ะเหมือนเสมือนเลี้ยงลูกแฝดเลย
เออ
หน้าเหมือนกันแบบ
อืม
หน้าแบบเหมือนกันจริงๆอ่ะ
แล้วอุปนิสัยอะไรเหมือนกันไหม
วันนี้ใส่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ
เออ
ถ้าคนโตมารินใช่ไหมคะก็จะมีความเจ้อะมีความแบบ
อ่า
เจเจ
ลุยๆซ่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อะฮะ
ส่วน มาคินเขาก็จะ
มากิน
เป็นแบบเป็นหนุ่มแบบสวีท
อา
อืม
เป็นแบบว่า เรียบร้
อ
อย
อบอุ่นเหรอ
อบ่อุ่นอะไรอย่างเงี้ยชอบมาอ้อนอะไรอย่างเงี้ย
า <laughs>
เออ
เหมือนคุณพ่อไหมคะ
อะไรนะคะ
เหมือนคุณพ่อไหม
เหมือนคุณพ่อไหมความสวีทความ
มิวว่าเขาใจดีเขาใจดีเหมือนคุณพ่อ
ละมุน
อืม
มิวแอบรู้สึกนะว่าเขามีความแบบใจดีนุ่มๆนิ่งๆเหมือนคุณพ่อเขา
อ่า
อะฮะ
เอาส่วนเจ๊มารินก็คือเหมือนคุณแม่อย่างนี้ป่ะ
เจมารินก็
<laughs>
<laughs> บางทีเราก็จะรู้สึกว่ามารินก็มีความแบบกวนๆเหมือนพ่อ
อ่
อ
เขาอะไรอย่างเงี้ย
า
อ่า
ค่ะ
า
แต่มีความเป็นหัวโจกเหมือนแม่
แม่ก็ไม่หัวโจกนะ
<laughs> เออน้องๆมีพูดแบบบ่นอยากให้มีน้องอีกไหมคะ
อ๋อมารินบอกว่ามารินเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
<laughs> มารินหรือแม่ <laughs>
มาริน แม่ด้วยค่ะแม่ด้วย
เออ
เออ
แล้วคือน่าจะสองคนนี้ พอแล้วใช่ไหม
อาจจะ คิดว่านะคะคือถ้าถามคุณเซเขาก็สามารถมีได้อีกอะ
อา
อืม
เพราะว่าเขาผู้ชายเนาะคงแบบอยากมีมันก็บ้านมันก็จะแบบว่า
อืมอืม คือคืน
สนุกขึ้น
สนุกสนานครึกครื้นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามเราเราว่ามันก็ลงตัวแหละสองคน <laughs> นอกจากว่า
อืม
แบบลูกโตไปแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ
อา
เหงาและว่างเออ
อา
รู้สึกแบบคิดถึงเบบี
อ
อะไรอย่างเงี้
อืม
า
ยก็อะไรก็ค่อยเป็นแบบ
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้คือการใช้ชีวิตเป็นคุณแม่คือชินไปแล้ว
ตอนนี้ชินแล้วค่ะตอนนี้ก็ ชินแล้วนะช่วงแรกๆ
<laughs> ทำไมถึง
ก็จัดการชีวิตงงเหมือนกันค่ะเพราะว่ามี
อือฮึ
สองคน
อืม
คนโตก็ต้องการมากเหลือเกิน
อือฮึ
คนเล็กก็ต้องการ
อืม
ก็จะแล้วก็ส่วนชีวิตตัวเองเราก็ต้องการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ช่วงแรกก็จะแบบยังจัดการไม่ค่อยได้ยังแบบว่าหัวหมุนแต่ตอนนี้ก็โอเคแหละใช่
โอเค
แต่ว่าก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังสวีทเห็นลงรูปลงอะไรแบบว่า
อ๋อใช่ก็เพิ่งได้ไปทริปด้วยกันสองคนแอบหนีลูกไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นทริปที่แบบ
อ่า
พักผ่อนเต็มที่เลยอะตื่นกี่โมงก็แล้วแต่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็6:30ก็เปิดไฟเปิดม่านลูกเขามาเปิดไฟเปิดม่าน
อืม
อา
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมปลุกเรา
ต้องปลุกแบบโหดมาก เช้าคือโดนปลุกแบบโหดมากเลยค่ะ
ปกติพ่อแม่ปลุกลูกนี่เป็นลูกปลุกพ่อแม่ มิติใหม่
ใช่ค่ะลูกบ้านเรา
โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ก่อน ค่ะ
พี่มิวจ้าอินเสิร์ตจ้า
เอ็นดู